แม่ค้าข้าวแกงไม่คู่ควรกับหมอใหญ่ ตั้งแต่วันที่ฉันรู้จักเขา ฉันก็รู้ดีว่าความรักครั้งนี้คงไม่เคยได้รับคำอวยพรจากใคร เพราะในสายตาคนทั้งโรงพยาบาล ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่เหมาะสม ฉันเป็นแค่แม่ค้าข้าวแกงที่ยืนขายอยู่ข้างถังขยะ หน้าประตูโรงพยาบาลรัฐเก่าๆ ส่วนเขาคือหมอศัลยแพทย์มือหนึ่งที่คนไข้ยอมรอคิวนานเป็นเดือน ชื่อของเขาติดอยู่ในปากใครต่อใคร ว่าเป็นหมออนาคตไกล ฉันชื่อน้ำฝน ตื่นตีสี่ทุกวัน หุงข้าว แกงหม้อใหญ่ ขายข้าวจานละ สี่สิบ บาท กำไรไม่กี่บาท แต่เลี้ยงชีวิตตัวเองได้ ฉันไม่เคยคิดว่าจะไปยืนอยู่ในชีวิตใครที่สูงกว่าฉันขนาดนั้น จนวันหนึ่ง หมอคนนั้นเดินออกมาซื้อข้าว เขาไม่ได้พูดมาก ไม่ได้มองฉันด้วยสายตาแปลกๆ เขาแค่มองฉันเหมือนมองคนคนหนึ่ง เขานั่งกินข้าวบนม้านั่งเหล็กข้างร้านฉัน ไม่สนเสียงซุบซิบ ไม่สนสายตาใคร และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เราเริ่มคบกันเงียบๆ ไม่มีดอกไม้ ไม่มีร้านหรู มีแค่ข้าวแกงถุงหนึ่ง กับบทสนทนาสั้นๆ หลังเลิกงาน แต่ไม่นานเสียงดูถูกก็เริ่มดังขึ้น หมอเลือกได้ตั้งเยอะ ทำไมต้องแม่ค้าข้าวแกง ผู้หญิงแบบนั้นจะพาอนาคตหมอดับเอานะ แม้แต่เพื่อนร่วมงานเขายังพูดต่อหน้า ว่าเขาลดระดับชีวิตตัวเอง ทุกคำพูด ฉันได้ยินหมด ฉันยืนตักแกงทั้งที่มือสั่น ฉันยิ้มให้ลูกค้าทั้งที่หัวใจมันยุบลงทุกวัน เขาไม่เคยเปลี่ยน ยังมาหาฉัน ยังนั่งกินข้าวข้างร้าน ยังจับมือฉันเหมือนกลัวฉันจะหายไป แต่คนที่เริ่มไม่ไหวกลับเป็นฉันเอง